สวัสดีค่ะพบกับทิศทางประเทศไทยกับดิฉันอนัญญาตั้งใจตรงนะคะสำหรับทิศทางประเทศไทยในวันนี้เรายังสนทนากับรองศาสตราจารย์ดรปวินชัชวาลพงศ์พันธ์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นกันต่อนะคะโดยเฉพาะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่างชาติมองไทยว่าอย่างไรนะคะแต่ว่าก่อนอื่นมีคำถาม เอส เอ็ม เอส มาถามต่อนะคะว่าท่านคิดว่านานาชาติเชื่อมั่นในองค์กรอิสระของไทยหรือไม่กดหนึ่งเชื่อมั่นกดสองไม่เชื่อมั่นกดมาได้ที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สี่ นะคะส่วนผลโหวตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ค่ะช่วงนี้มาคุยกับดรประวีณกันต่อนะคะสวัสดีอีกครั้งค่ะดรประวีณค่ะ
สวัสดีครับ
เราคงได้พูดคุยกันที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์คุยถึงเรื่องของบทบาทของนายก
ครับ
อาจารย์ประวีณมองว่าในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์หลังจากนี้จะไปอยู่ที่ไหนจะมีบทบาทยังไงมองไว้ไหมคะ
ก็บอกตรงว่ายากนะครับผมยังไม่ผมยังไม่รู้เลยจริงๆว่า อนาคตของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนว่าคุณยิ่งลักษณ์ในสุดแล้วเนี่ยจะได้กลับมาอีกไหมนะครับหรือว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำ
ค่ะ
ในพรรคเพื่อไทยเองซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะประสบปัญหา <coughs> โทษครับเช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์นะฮะในส่วนหนึ่งก็คือการขาด ความการขาดผู้นำนะเขาเรียกว่าเป็น the lack of leadership นะครับของของพรรคของทั้งสองพรรคเองเพราะว่าผมก็บอกตรงว่ายังมองไม่ออกว่าถ้าเป็นคุณยิ่งถ้าไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์แล้วเนี่ยจะเป็นใครในส่วนหนึ่งเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยนะครับเ, เมื่ออยู่ในตำแหน่งมาอย่างที่เราเรารู้กันอยู่ในหลังจากที่รับการเลือกตั้งมานะครับ ระดับของความนิยมเนี่ยในตัวคุณยิ่งลักษณ์ก็เพิ่มสูงมากขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าก็ได้สร้างเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจกับคุณยิ่งลักษณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่สุดแล้วกลับมาสู่แวดวงด้านการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อาจจะต้องเลิกไปเลย
หรืออาจจะเลิกไปเลยก็ได้นะฮะแต่ในในส่วนที่กลับมาเนี่ยผมผมเชื่อว่าเอาเอาส่วนที่กลับมาก่อนถ้ากลับมาเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีคนที่ยังต้อนรับคุณยิ่งลักษณ์อยู่พอสมควรเลยทีเดียว
เป็นไปได้ไหม ค่ะ
นะครับการลาออกจากการเมืองไปเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันผมคิดว่าอันนี้คงขึ้นอยู่กับระดับของการตัดสินใจส่วนตัวมากกว่าว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็โดนมาเยอะนะฮะได้ได้รับใช้ประชาชนมาพอสมควรอาจจะถึงเวลาที่ขอใช้ชีวิตส่วนตัวบ้าง
อืม ค่ะ ก็เป็นไปได้แต่ถ้าดูเรื่องของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีในขณะในขณะนี้หลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งไปแล้วคนที่ทำหน้าที่คือคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล
เป็นไปได้ครับ ครับ
ที่คือถ้ามองจากสายตาข้างนอกเข้ามาคุณนิวัฒน์ธำรงอาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก
ครับ ครับ
คือครั้งหนึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีโลกลืมตอนที่มีโพลออกมาคือคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักมากมายแต่จุดหนึ่งที่ทำให้คุณนิวัฒน์ธำรงเข้ามาอาจจะเป็นเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าคุ้นเคยกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร จะจะช่วยไหมอ่ะ
เอาเป็นอย่างนี้ผมขอตอบเป็นข้อๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับความใกล้ชิดกับคุณทักษิณนะฮะ
ค่ะ
ใครบ้างในพรรคเพื่อไทยที่ไม่ใกล้ชิดคุณทักษิณ นะฮะ
ก็อาจจะมีใกล้ชิดต่างระดับกันมีเลเวลของความใกล้ชิด
ก็ มัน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 ก็มันก็เข้าใจได้อะนะคุณอนัญญาว่าถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็น engine เนี่ยที่เป็นเครื่องจักรเนี่ยที่เป็นคนที่ผลักดันพรรคเพื่อไทยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่ว่าคุณทักษิณก็ต้องเลือกคนที่คุณทักษิณเนี่ยสนิทไว้ใจได้มากที่สุดนะครับมีมุมมองทางด้านการเมืองเช่นเดียวกันเพื่อทำให้พรรคเนี่ยมันสามารถเดินต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในการถ่ายทอดอำนาจเนี่ยจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจากคุณชวนไปคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่เพราะคุณอภิสิทธิ์ใกล้ชิดคุณชวนเหรอทำไมต้องเป็นประเด็นทางด้านการเมืองด้วยนี่ผมไม่เข้าใจนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งไปส่วนเรื่องที่ว่าคุณนิวัฒน์เองเนี่ยจะมีเป็นคนที่มีชื่อเสียงไหมมีใครรู้จักหรือเปล่าต่างชาติไม่เข้าใจอะไรกันจะเกิดขึ้นเนี่ยคำถามง่ายๆคือแล้วมีใครรู้จักคุณยิ่งลักษณ์ไหมก่อนที่คุณยักษ์คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก้าวขึ้นมาเอ่อมาเป็นแคนดิเดตให้กับให้กับพรรคเพื่อไทยและนำไปสู่การเลือกตั้งนะครับเพียงแค่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองถึงสาม เดือนผมเองเนี่ยก็ได้ยินชื่อผ่านๆหูเท่านั้นว่ามีน้องสาวคุณคุณทักษิณที่ชื่อยิ่งลักษณ์ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้เนี่ยมันมันมันก็อีกอ่ะผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่มันไม่อาจจะไม่มีความสำคัญไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เอาคนที่ต่างชาติรู้และเข้าใจขึ้นมาอย่างเช่นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและผลดีคืออะไรนะฮะเป็นคนที่มีต่างชาติรู้แต่ว่าไม่ได้มีการเคารพหมายถึงว่าในหลักประชาธิปไตยในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งผมคิดว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นผมจุดนี้เนี่ยเพื่อจะแฟร์นะครับกับคุณนิวัฒน์เองเนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์แล้วคุณนิวัฒน์เองต้องพิสูจน์ให้พรรคเพื่อไทยเองแล้วก็รวมถึงนานาชาติรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะจะอยู่ต่อไปได้ภายใต้
ค่ะ
การเป็นผู้นำของคุณนิวัฒน์เอง
แต่คุณนิวัฒน์อาจจะมาเป็นเหมือนขัดตาทัพชั่วคราว
ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าคือในส่วนจากนี้ไปมันจะเป็นกระบวนการเข้าไปสู่การเลือกตั้งที่กำหนดไว้เบื้องต้นอาจจะเป็น
ครับ
ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะอาจารย์
เข้าใจครับ
แต่ว่าปัญหาคือการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ <laughs> การเลือกตั้งผมว่าการเลือกตั้งมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าไม่มีคนขวางการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะฮะการเลือกตั้งมันมันถ้าเกิดประกาศเป็นวันที่ยี่สิบเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยก็ไม่รู้จะผมจะเรียกว่าอะไรในรักษาการหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ว่าผมคิดว่าไอ้ความอย่าเรียกส่วนนึงเป็นความพร้อมมาส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นระบบที่มันถูกจัดตั้งไว้แล้วอ่ะคือจริงๆเรื่องการจัดเลือกตั้งมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากอย่างที่คิดนะฮะประเทศเราเนี่ยจัดการเลือกตั้งมาเนี่ยในรอบสิบในช่วงสิบปีที่ผ่านมากี่ครั้ง
ค่ะ
นะฮะยังไม่ชินกับมันอีกหรือเพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าเกิดต้องจัดอีกวันที่ยี่สิบผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาอย่างที่ผมบอกคือปัญหาคือมันจะมีกลุ่มคนกลุ่มนึงที่ไม่เอาการเลือกตั้งนะแล้วไปขัดขวางการเลือกตั้งอันนั้นแหละคือเป็นปัญหานะคุณไม่ชอบการเลือกตั้งไม่เป็นไรแต่อย่าไป ละลานสิทธิของคนอื่นนะเราพูดกันเราเราพูดกันหลายครั้งแล้วและผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่บ้าจี้มากๆนะครับที่ องค์กรอิสระต่างๆมาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยล้มเหลวในการจัดการเลือกตั้งทั้งๆที่คนที่ก่อความเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลแต่เป็นฝ่ายตรงกันข้าม
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้แบบในที่สุดเนี่ยถ้าสมมุติว่า ปัญหาการเลือกตั้งเรายังมีอยู่ในขณะนี้ จำเป็นไหมเกิดสมมุติว่ามีข้อเสนอต่างชาติเสนอมาอ้าวผมมาช่วย
ผมคิดว่าต่างชาติก็อาจจะพร้อมนะครับที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเพราะว่ากรณีการเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเลือกตั้งในประเทศเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยในโลกนะครับในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเนี่ยในช่วง
ค่ะ
ต้นในช่วงทศวรรษที่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่ากัมพูชามันแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะร่วมมือกันนะครับโดยนำไปถึงนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งได้ในจุดนี้เองเนี่ยองค์การสหประชาชาติเนี่ยครับแล้วที่ตลกกว่านั้นคือประเทศไทยด้วยได้เข้ามามีส่วนนะครับในการเเป็นทั้งผู้ช่วยผู้ช่วยจัดนะครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นมอนิเตอร์ก็คือเข้าไปสังเกตการ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีการเลือกตั้งทั้งฟรีและก็แฟร์นะครับคือให้มันให้มันมีเสรีภาพนะครับแล้วก็ยุติธรรมกับทุกฝ่ายและในที่สุดแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จด้วยดีผมคิดว่าถ้าเรายอมเปิดใจกว้างเนี่ยยอมให้ไม่มีการจัดทำเช่นนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ผมเชื่อนะครับร้อยทั้งร้อยว่า กลุ่มอำนาจเก่าเขาไม่เอานะครับเขาไม่ใช่แค่เพียงแต่ไม่เอาการแทรกแซงจากต่างชาติต่อการเลือกตั้งเขาไม่เอาการเลือกตั้งเลย
ค่ะ
นั่นคือเป็นประเด็นแล้วผมว่าตอนนี้มันมันมันจะเกิดสุญญากาศละเพราะว่า คุณยิ่งลักษณ์ก็ถูก ถูกได้รับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้ลงลงไปจากตำแหน่งเลือกตั้งก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ค่ะ
มันเป็นความพยายามของกปปสนะครับแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังกปปสเนี่ยไม่ว่าจะมีอิทธิพลสูงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยที่ผมเชื่อว่าไม่ต้องการให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นพยายามที่จะเลี้ยงเนี่ยฆ่าเวลาตรงนี้เนี่ยต่อไปเรื่อยๆเรื่องเกี่ยวกับการเกิดสุญญากาศเพราะเมื่อเกิดการสุญญากาศแล้วเนี่ยมันยิ่งเป็นการชี้นิ้วไปที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้นะครับเมื่อพรรคไม่สามารถจัดการปัญหาได้ถ้าเกิดมันอาจจะนำไปสู่การใช้ความรุนแรงทางด้านการเมือง
ค่ะ
โอ้ my god ผมคิดว่ามันอาจจะมีการแทรกแซงในรูปของกองทัพเข้ามาแทรกแซงก็เป็นไปได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่กปปกปสต้องการ
แต่ว่ากองทัพยืนยันว่าจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้แน่นอน
กองทัพเนี่ยแล้วกองทัพมีครั้งไหนที่ออกมาว่าเราจะทำรัฐประหารคุณอนัญญา please come on
ก็ไม่สามารถบอกได้
กกองทัพพูดทุกครั้งทุกครั้งว่าไม่มีรัฐประหารขอทุกคนทำใจได้เชื่อใจได้ก่อนสองปีสองคศสองพันหกกับคุณทักษิณก็พูดเช่นเดียวกันว่าจะไม่มีรัฐประหารทำมาแล้วสิบแปดครั้งนะครับผมเบื่อไม่ต้องออกมาพูดรำคาญ
ค่ะ อืมแต่ว่าคือ กองกองทัพเองอาจจะระมัดระวังเพราะว่าสิ่งที่ผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ส่งผลดีเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็
โอเค เข้าใจ
ทหารทราบดีว่าการรัฐประหารไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้
ครับ อันนี้ผมเข้าใจเลยผมเข้าใจว่าไอ้เรื่องการความระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ มองว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่โอกาสเนี่ยผมอันนี้ผมเข้าใจได้แต่ถ้าจะไปพูดไปฟันธงเลยว่ากองทัพยุคนี้เนี่ยไม่สนใจเรื่องการทำรัฐประหารจะไม่มีอีกแล้วผมไม่เชื่อ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นพฤติกรรมนะครับของกองทัพที่มีมาเป็นไม่รู้สิบกี่สิบปีต่อสิบปีแต่อย่างที่คุณอนัญญาพูดถูกต้องถูกต้องตรงที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่กองทัพจะเข้ามาแทรกแซงซึ่งผมเองเนี่ยก็คิดได้ไม่รู้ สี่ถึงห้า เหตุผลทั้งเรื่องเกี่ยวกับบทเรียนที่เรียนรู้มาจากการทำรัฐประหารครั้งที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับการสังหารชาวคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์ซึ่งปัญหาก็ยังไม่ได้การรับการแก้ไขเรื่องกับแรงกดดันจากต่างชาติที่ไม่ต้องการให้มีการทำรัฐประหารนะครับเรื่องกับความแตกแยกของกองทัพเองกองทัพเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นองค์กรที่ถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสามัคคีนะครับแม้แต่กองทัพเองเนี่ยก็มีฝักฝ่าย
ค่ะ ก็มีการเมืองเข้ามาแทรก
มีแน่นอนครับบางส่วนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามีความเห็นอกเห็นใจคุณยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้จุดนี้เองเป็นจุดที่ทำให้กองทัพเนี่ยต้องคิดหนักๆว่ารัฐประหารนั้นไม่ใช่การแก้ไขปัญหาแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้ถ้าเกิดมันจำเป็น
อาจจะใช้แบบวิธีละมุนละม่อมได้ไหม
ก็คือการใช้ตุลาการพิวัตร นี่แหละคือวิธีละมุนละม่อมแล้วเราก็เห็นว่ามันมันใช้มาแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้งผมพูดในหลายครั้งแล้วว่าการกำจัดรัฐบาลทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยผมว่าเป็นอเจนดาเป็นหลักสำคัญของกลุ่มที่ต่อต้านคุณทักษิณมาโดยตลอดมันขึ้นอยู่กับว่าวิธีการเนี่ยเขาจะเอาวิธีการไหนนะครับจะเอาสุดโต่งไปแล้วคือการทำรัฐประหารนะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันมันส่งผลทางเลวร้ายมากๆแต่ผมว่าจุดนี้เนี่ยเขายังต้องการใช้เครื่องมืออื่นก็คือเครื่องมือจากตุลาการบ้างแรงกดดันนะครับจากกกตบ้างแรงกดดันจากกสมบ้างนะฮะแรงกดดันจากปปปปปปสปปชนะฮะด้วยมันหลายหลายอย่างเอารวมกันกดดันผมคิดว่ามันยังเป็นเขายังคงต้องการที่จะพึ่ง
ค่ะ ปปชเอออืม
เครื่องมือเหล่านั้นก่อนก่อนที่จะไปใช้รัฐประหารซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกสุดท้าย
แต่ว่าคือถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงก็จะมีคนบางส่วนที่ยอมรับไม่ได้แน่นอนว่า ปัญหาความเผชิญหน้าการเมืองไทยจะรุนแรงขึ้นมา
แน่นอนครับใครจะยอมรับได้ผมคนหนึ่งแหละซึ่งยอมรับไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการการแทรกแซงที่มาจากกองทัพหรือการแทรกแซงจากองค์กรอิสระนะครับผมเลือกรัฐบาลของผมเนี่ย เข้ามานะฮะแล้วแล้วอยู่ดีเนี่ยมีการที่จะปลดรัฐบาลชุดนี้โดยทางที่มันไม่ชอบธรรมผมก็รับไม่ได้แล้วอย่าลืมว่าคนที่ออกคนที่เขา
ก็มีข้ออ้างรัฐบาลอาจจะมาทำงานไม่ถูกคอร์รัปชัน
เข้าใจเข้าใจคุณธัญญาเข้าใจแต่มันมีกระบวนการทางด้านประชาธิปไตยในการกำจัดรัฐบาล
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้กระบวนการนอกรัฐสภา เช่นอันนี้ผมรับไม่ได้ไม่มีประเทศไหนที่เขาทำนอกจากประเทศที่มันด้อยพัฒนาสุดโต่งอย่างประเทศไทย ไม่ใช่ด้อยนะหยุดพัฒนาด้วยซ้ำนะฮะ
กำลังจะกำลังพัฒนา
แล้วแต่คุณธัญญาทำสวยๆ
คืออาจจะแบบว่าต้องมองแบบว่าให้สวยงาม ให้กำลังใจกันนะคะ
ผมคิดว่านี่มันมันก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าทางออกจะเป็นแบบไหนการที่ใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลในทางลบเนี่ยในระยะยาวต่อประเทศไทยโดยเฉพาะการฟื้นตัวขึ้นมานะแล้วก็การที่จะเดินต่อไปสู่การพัฒนาประชาธิปไตยผมเป็นห่วงอย่างมาก
คือพัฒนาประชาธิปไตยก็มีปัญหา
ครับ
พัฒนาทางเศรษฐกิจก็จะมีปัญหาแล้วปีหน้าเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี สิ่งที่ไทยจะเสียเปรียบจาก การเข้าสู่ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นอาจารย์มองว่ายังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็นเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่มากครับคุณอัญญาเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจในภูมิภาคเอาแค่ภูมิภาคนี้นะครับคือเราต้องเข้าใจว่าอาเซียนมันมีสิบประเทศแล้วมันมีแบ่งเป็น maritime อาเซียนคือเป็นประเทศที่อยู่เป็นหมู่เกาะกับ mainland mainland อาเซียนก็คือมีประเทศไทยกับหลายๆประเทศนะฮะประเทศเพื่อนบ้านของเราเราถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าครอบงำเศรษฐกิจเล็กๆในภูมิภาคนี้มาตลอดเวลาการที่เราเนี่ยขาดทิศทางด้านเศรษฐกิจการที่เราเปิดโอกาสให้การเมืองเนี่ยมาส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อจุดยืนของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องเกี่ยวกับการที่จะ คงผลประโยชน์ของเราไว้โดยเฉพาะในส่วนที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอาเซียนนะครับณจุดนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเรามีจุดยืนเรามีเรียกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที่จะได้รับประโยชน์จาก อาเซียนในปี สองพันสิบห้า ปีหน้าที่จะกลายเป็นชุมชนทางเศรษฐกิจแล้ว
ค่ะ
เอาไม่ต้องไปมองไกลขนาดนั้นเอามองใกล้มาขนาดนี้ว่าตอนนี้เนี่ยพม่าเนี่ยเป็นประธานอาเซียนปัจจุบันเราเองเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกันเลยมีพรมแดนแชร์กันต้อง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะครับแล้วก็ยังเป็นเอ่อเหมือนประตูสำคัญทางด้านการค้าให้กับพม่าเราเองยังไม่มีนโยบายที่เด่นชัด
ค่ะ
ที่จะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับพม่า ทั้งในระดับทวิภาคีนะครับแล้วก็ในระดับทหุภาคีในกรอบของอาเซียนเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เลยน่าเสียใจมาก
คือจริงๆแล้วพม่าก็มี
ๆถูกต้อง
ทรัพยากรธรรมชาติมากมายที่หลายประเทศเขาสนใจไปลงทุนแล้ว
แน่นอนฮะและยิ่งตอนครับ และยิ่งตอนนี้ประเทศเปิดนะครับเหมือนกับว่าเราเปิดขุมขุมทองให้คนไปขุดเนี่ย
ค่ะ
นะเราเองเนี่ยยังมาตบตีกันในประเทศเพื่อนบ้านนะครับยังไม่ได้เข้าไปทำอะไรอย่างจริงจังโครงการที่เรามีอยู่ในโครงการในทวายเนี่ยซึ่งไทยเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำในโครงการนี้เนี่ยมันก็ประสบปัญหามากมายขาดเงินทุนขาดความเชื่อมั่นหลายๆประเทศอย่างจีนญี่ปุ่นเนี่ยก็สนใจแต่ไม่แน่ใจว่าไทยเนี่ยจะนำโครงการนี้ได้หรือไม่เพราะปัญหาทางด้านการเมืองที่มันยืดเยื้อนะครับพวกนี้ก็เลยเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
reluctant นะคือไม่ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาลงทุนดีไหมร่วมกับไทยในโครงการอย่างทวายเป็นต้น
ค่ะ น่าเสียดายไหมคือที่ผ่านมาในอดีตในอาเซียนเราเนี่ยถือว่าเป็นพี่เบิ้มแต่ตอนนี้เราอยู่จุดไหนอะ
ครับ มันก็เป็นจุดที่ตกต่ำมากๆนะไม่ว่าคุณบอกตรงว่าไม่ว่าคุณจะจะเกลียดหรือคุณจะรักคุณทักษิณเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่าในช่วงที่คุณนายกคุณคุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกนะครับเป็นเวลาถึงหกปีเนี่ยผมเขียนหนังสือเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับการทูตของคุณทักษิณเนี่ยมันก็อาจจะมีผลลบมากๆนะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณทักษิณใช้ประโยชน์จากนโยบายต่างประเทศแต่ผลดีมันมีมหาศาลในเรื่องเกี่ยวกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทางด้านการทูตใหม่ๆ
ค่ะ
แต่ยุคนั้นมันจบไปแล้วและผมก็เสียใจมากว่าหลังจากที่คุณทักษิณไปแล้วเนี่ยเราก็มีรัฐบาลต่อเนื่องมารัฐบาลทหารนะครับรัฐบาลของคุณสมัครของคุณสมชายนะครับของคุณอภิสิทธิ์จนมาถึงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเราไม่มีเวลาในการไปลงทุนในการกำหนดนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านการต่างประเทศทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศใหม่ๆนะครับเพราะว่าเรามัวแต่มาสนใจกับปัญหาทางด้านการเมืองของเราทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยรุดหน้าไปเราขาดจุดยืนขาดความเป็นผู้นำในภูมิภาคไป
ค่ะ แต่จริงๆที่ผ่านมานายกยิ่งลักษณ์เดินสายไปต่างประเทศมากมาย
ส่วนหนึ่งผมว่าแค่นั้นนะครับคือเราต้องยอมรับว่าอันนี้ถือว่าเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วกันว่าไอ้การเดินทางไปเยือนเนี่ยมันก็มีมันก็มีความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งอาจจะมีไม่มากนักส่วนหนึ่งเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ต้องการไปแนะนำตัวเองอ่ะบอกตรงๆว่าเป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ความรับผิดชอบส่วนที่ว่าไปเยือนแล้วหลายครั้งเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรในระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยมันก็
ค่ะ
too soon to say หมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ในอำนาจยาวพอที่จะเห็นผลผลิตที่เกิดขึ้นมาจากนั้นนะครับถ้าที่ผมอยากจะวิจารณ์ไปมากกว่านั้นเนี่ยผมไม่เห็นนโยบายใหม่ๆอ่ะจากคุณยิ่งลักษณ์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีความริเริ่มคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆเลยนะ
ก็อาจจะเป็นการเดินรอยตามนโยบายของคุณทักษิณ
อ่ะโอเค เพราะอ่ะก็ต้องทำให้ชัดกว่านั้นน่ะแล้วคุณไม่สามารถที่จะเอาของเก่ากลับมาขายได้ใหม่อ่ะคือคุณอาจจะต้องเอาของเก่ามาใส่ขวดใหม่ติดฉลากใหม่ไม่ใช่เอาของเก่ามาใส่ในพัสดุเออภาชนะแบบเก่าแล้วขายผมคิดว่ามันก็ไม่ตื่นเต้นต่างชาติก็ไม่สนใจโดยเฉพาะเองโดยเฉพาะปัญหาทางด้านการเมืองไทยมันก็มันก็ทำให้ต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
เบี่ยงเบนความสนใจไปแล้วผมก็ตรงนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพลาดไป
อืม
นะแล้วผมเชื่อว่าการต่างประเทศเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องอะไรที่เล่นได้มันอาจจะไม่เป็นการเมืองเพียวๆล้วนๆซะทีเดียวนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิมีปฏิสัมพันธ์กับต่างชาติคุณยิ่งลักษณ์น่าจะทำมากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมความสัมพันธ์ทั้งกับสหรัฐอเมริกากับจีนเองรวมกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ จีนสหรัฐที่มีต่อไทย ถ้ามีสถานการณ์อย่างเงี้ยจะเป็นยังไงบ้างสหรัฐมหาอำนาจเขาจะมองไทยยังไง
ผมว่า ครับ ครับก็เป็นจริงๆเป็นมหาอำนาจทั้งสองประเทศนะครับบอกตรงๆแล้วก็ผมผมก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ย จุดยืนของสองประเทศนะค่อนข้างต่างกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ
เอาว่าในแง่ที่มันที่มันตื่นเต้นน่าสนใจก่อนผมอยากจะดูในกรณีของจีนก่อน
ค่ะ
ไม่มีใครปฏิเสธว่าจีนตอนนี้กำลังเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็กำลังเติบโตมาทางด้านการเมืองรวมถึงการเสริมสร้างพลังเข้มแข็งด้านกองทัพด้วยเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ย ไทยไม่สามารถมองข้ามจีนได้โดยเฉพาะความใกล้ชิดที่เรามีกับประเทศจีนทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์ในแง่ของการเมืองเองมีคนจีนในประเทศไทยจำนวนมากมีผู้นำไทยที่เป็นคนจีนเยอะแยะคุณทักษิณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นคนจีนคุณ
ค่ะ อ่า
นะฮะคุณยิ่งลักษณ์ผมคิดว่าตรงนี้มันมีความสัมพันธ์ที่แน่นแน่นชัดแล้วจีนก็มองสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกข้างเลือกข้างใดดีแล้วก็ผมคิดว่ากำลังดู ทิศทางลมนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก
เขาอาจจะไม่กล้ายุ่งมากเพราะว่าโดยลักษณะความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยค่อนข้างจะแนบแน่นคือจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงจีนอาจจะอยู่ขออยู่นิ่งๆดูก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ ฮะแล้วผมคิดว่ามันมันเป็นประเด็นของจีนด้วยที่ว่าจีนไม่ค่อยเข้าไปแทรกแซงกิจการของต่างประเทศเพราะกลัวว่าต่างชาติจะกลับเข้ามาแทรกแซงกิจการจีน
ค่ะ
เช่นเดียวกันแต่กรณีของกรณีอันนี้ที่เกิดขึ้นกับไทยเนี่ยผมคิดว่าจีนเนี่ยมองอย่างใกล้ชิดมากๆเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อโอกาสทางด้านธุรกิจของจีนอย่างเต็มที่นะอาจจะยังฟังฟันธงไม่ได้ว่าจีนจะเลือกทิศทางไหนคงต้องขึ้นอยู่กับว่าผล
ค่ะ อืม
สรุปทางด้านการเมืองไทยเป็นอย่างไรของสหรัฐก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับเอ่อของสหรัฐ
ค่ะ สหรัฐเขาก็จะมองเรื่องประชาธิปไตยเป็นหลัก
เป็นหลักส่วนหนึ่งอาจจะส่วนอาจจะ lip service ก็คือได้แต่พูดไปอย่างนั้นก็ได้นะผมเชื่อว่า
คือแบบแค่แสดงท่าทีอย่างนั้นแต่ในใจก็อาจจะมีแบบว่า
ถูกต้อง
two face policy
ใช่ครับก็เป็นไปได้แล้วก็คือต้องยอมรับอีกส่วนหนึ่งว่าสหรัฐอเมริกามีความใกล้ชิดกับกลุ่มอำนาจเก่ามากๆนะครับสถาบันต่างๆที่เป็นสถาบันหลักของไทย
ค่ะ
เพราะมีความใกล้ชิดกันตั้งแต่ในยุคของสงครามเย็นและผมก็ยังมองว่าสหรัฐอเมริกายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนทัศนคตินั้นๆหมายความว่ายังเห็นว่าผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยผูกติดอยู่กับกลุ่มอำนาจเก่า
ค่ะ
โดยมองไม่ชัดเท่าไหร่ว่าจริงๆแล้วสังคมไทยมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็มีกลุ่มอำนาจใหม่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยต้องรีบปรับนโยบายปรับทัศนคตินะครับไม่งั้นสหรัฐเนี่ยจะกลายเป็นผู้สูญเสียในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับไทยเพราะจีนเนี่ยมองอย่างใกล้ชิดมากๆ
ก็สมมุติว่าในมุมของสหรัฐถ้าหากว่าเราเปลี่ยนผู้นำไปอีกคนอีกฟากสหรัฐก็ยังคงเดินหน้ามีความสัมพันธ์กับไทยต่อไป
แน่นอนเพราะว่าอันนั้นเป็นเบสิกวันนั้นเป็นขั้นพื้นฐานเพราะว่าไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นเอ่อเป็นพันธมิตรทางด้านการทหารนะครับมีการเซ็นสัญญากันไทยเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสนธิสัญญายืนยาวนานมากมีการซ้อมรบร่วมกันคอบราโกอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลอย่างไหนเนี่ยความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐเนี่ยมันต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะเดินหน้ามากน้อยแค่ไหนสหรัฐจะยอมทุ่มเทออมองเห็นปัญหาการเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า
อืม ค่ะ
กลุ่มที่ขึ้นมาสู่อำนาจนั้นเป็นกลุ่มที่สหรัฐอเมริกาพึงพอใจหรือเปล่า
ค่ะ ถ้ามามองในมุมเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว ไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวมาก การเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นักท่องเที่ยวจะลังเลไหมเอ้ยฉันจะมาดีไม่มาดี หรืออาจจะไปต่างจังหวัด
ส่งผลกระทบมากๆฮะส่งผลกระทบมากๆเอาเป็นเอาเป็นตัวอย่างเช่นเนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษก็ได้พบกับเพื่อนอังกฤษ
ค่ะ
เออส่วนหนึ่งเขาก็ดีใจนะเพราะว่าเขาเพิ่งมาเที่ยวเมืองไทยได้ไม่นานแล้วบอกว่าโรงแรมถูกมาก
อืม
นะเพราะว่าลดราคา
อ่ะมันอาจจะเป็นผลดีทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
อาจจะเป็น อาจจะเป็นผลดีแต่ว่าถ้าที่ผมคุยนะจุดนี้เป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มน้อยเท่านั้นคุณอนัญญาเพราะผมคิดว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะดีๆนะเขาคงอาจจะไม่อยากซื้อ
ค่ะ
holiday มาเที่ยวประเทศที่มันกำลังสู้รบกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าภาพที่มันออกไปเนี่ยนะครับมันเป็นการประท้วงกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีการใช้ความรุนแรงกันมีการลอบสังหาร
ค่ะ
กันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเป็นผมผมก็ไม่เดินทางนะก็รอให้ให้มันซาก่อนแล้วมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาจากต่างชาติเนี่ยมันมันมาเป็นมันมาเดินทางมาสู่ประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนน้อยลงอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมของไทยมากๆการโรงแรมนะครับอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจยามราตรี
ค่ะ
กลุ่มต่างชาติเหล่านี้เดินทางไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะฮะผมเองเนี่ยก็เดินทางไปสั่งสิงคโปร์เนี่ยบ่อยครั้งมากๆตอนนี้เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยดันมากๆเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วเขาเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆรวมถึงสถานการณ์ด้านการเมืองที่มันสงบราบรื่นมากๆตอนนี้สิงคโปร์กลายมาเป็นคู่แข่งด้านการท่องเที่ยวของไทย
ค่ะ
น่ากลัวมากๆเช่นเดียวกัน
เขาก็เอาจุดอ่อนของเราไปโจมตี
แน่นอนถูกต้องนะก็ถือว่ามันเราเปิดโอกาสให้เขาให้เขาคว้าโอกาสไปเองอะแล้วเราจะโทษใครนอกจากโทษตัวเราเอง
ค่ะ อืม แล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไง เราจะหาทางออกให้ประเทศของเราอย่างไรคุณ
ผมผมเชื่อว่านะคุณอัญญาในที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับกฎกติกามารยาทนะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของเราที่มีต่อหลักการด้านประชาธิปไตยถ้าทุกคนเนี่ยมองเห็นว่าประชาประชาธิปไตยเท่านั้นคือทางออกของ
ค่ะ
ของปัญหาผมเชื่อว่ามันยังคงมีแสงสว่างที่ the end of the tunnel ก็หมายถึงว่าที่ปลายอุโมงค์เราคงเห็นแสงสว่างแต่ถ้าตราบใดก็ตามที่กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยยังไม่ยอมรับต่อหลักการทางด้านประชาธิปไตยยังคงมองหาช่องทางลัดอื่นๆในการกลับเข้ามาสู่อำนาจโดยไม่มีความชอบธรรมผมเชื่อว่าปัญหาด้านการเมืองไทยมันคงยืดเยื้อต่อไปอีกยาวนาน
ค่ะ อาจารย์ปวินมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์บ้างไหม
ณวันนี้ผมมองตรงว่าผมมองไม่เห็น
ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
นะ ก็ถ้าพูดไปก็อาจจะเซนซิทีฟมันขึ้นอยู่กับเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ เอาแบบไม่เซนซิทีฟนะ
ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนผ่านต่างๆที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นมุมมองของดรปวินที่มีต่อสถานการณ์การเมืองไทยแน่นอนนะคะ อาจารย์มองว่ามีผลกระทบต่อการลงทุนในไทย และก็โอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ส่วนผลโหวตเป็นยังไงเราไปดูหน้าจอกันนะคะ หมดเวลาของทิศทางประเทศไทยแล้ว ดิฉันและดรปวินคงลาไปก่อนกลับมาติดตามทิศทางประเทศไทยได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ